สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง สิบสอง ล้อซิ่งนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาในสวนตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจากผมได้ปลูกมะพร้าวนะครับ อายุก็ประมาณ หนึ่งปีนะครับ กับอีก สิบ เดือนครับ ยังไม่ถึง สอง ปีนะครับ นะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะครับ ได้เข้ามาแค่ครั้งสองครั้ง ก็เลยสั่งให้ลูกน้องเอาเกล็บดำมาใส่นะครับ พอดีเกล็บดำนี่ครับ ซื้อเกล็บดำมาจากเมืองพลนะครับ รถละห้าพันบาทนะครับ รถสิบล้อหนึ่ง เขาเอามาใส่เขาหมดไปรถหนึ่งแล้ว เหลืออีกรถหนึ่งครับ ค่อยใส่ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ครั้งก่อนลูกน้องก็ใส่น้อยนะครับ ครั้งนี้ก็บอกว่าใส่เยอะๆเลย เพราะรู้สึกเขาจะชอบเกล็บดำนะครับ ออกเขียวๆ ครับ หลังจากเมื่อวานฝนตกลงมานิดหน่อยครับ ได้มีโอกาสเข้ามานะครับ ขึ้นโคนเร็วมากครับ ตั้งโคนแล้ว นี่นะครับ เหมือนกับเขาจะแทงช่อดอกนะครับ ดูเพราะว่าใบโค้งๆลงนะครับ แล้วก็ยอดเหมือนชันๆ นี่นะครับ ผมว่าไม่น่าจะถึงสองปีหรอก มันก็จะออกลูกหรอกผมว่า นี่ก็ปีสิบเดือนแล้ว นี่นะครับ ขึ้นโคน โคนใหญ่มากครับ นะครับ หนึ่งปีกับอีกสิบเดือนนะครับ ผมปลูกตั้งแต่มีใบแค่สามใบเองครับ วันนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมานิดหน่อย เริ่มรกอีกแล้วครับ นะครับ ตัดยังไม่ถึงเดือนเลยครับ รกอีกแล้ว คนตัดหญ้ายิ้มอีกแล้วครับ คนตัดหญ้าก็จะได้เงินอีกแล้ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยงามนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ออกลูกแล้วครับอ้าว เฮ้ยอ่ะ มะพร้าวผมออกแล้วครับ ว้าว อะไรเนี่ย เฮ้ยแทงช่อดอกมาแล้วครับนี่ไงอ้าว อ้าวสุดยอดเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แทงช่อดอกแล้วครับนี่นะครับแทงนกออกมาแล้ว ว้าว เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยขนลุกเลย นี่นะครับ ออกลูกแล้วครับ ลูกเหลืองๆนะครับ สองสี่หกแปดเก้าออกเก้าลูกนะครับ นี่นะครับลูกแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นลูกมะพร้าวโตขึ้นแต่ไม่รู้เขาติดหรือเปล่า นี่ครับเขาออกจันนะครับนี่นะเขาเรียกจันแต่บ้านผมก็เรียกนกนะครับแทงนกออกมา อ้าวออกก่อนเพื่อนเลยครับต้นนี้ เออ ต้นอื่นจะออกตามมาไหมเดี๋ยวไปดูต้นอื่น ต้นนี้โดนด้วงกินยอดนะครับ แต่ว่ากินไม่ลึก เขาก็เลย แทงยอดออกมาใหม่ ว้าว มะพร้าวผมออกลูกแล้วอะยังไม่ถึงสองปีเลยเพื่อนๆ ต้นอื่นจะออกตามไหม ไปดูสิ ถ้าออกมันก็จะแทง เอ่อ ช่อดอกออกมา บ้านผมก็เรียกแทงนกอ่ะ เขาเรียกแทงออกจันนะครับ อืม เนี่ยครับดูลักษณะแบบนี้คือไม่นานอ่ะ ดูเขาบานออกมาบานออกมานี่ ไม่นานก็น่าจะแทง ช่อดอกออกมา เออ ใหญ่มาก โคนใหญ่ครับ โคนใหญ่สมบูรณ์ครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่เคมีเลยครับ ใส่แค่ขี้วัวแล้วก็แกลบดำ นี่ครับ ร่างกายก็ไม่เต็มร้อยนะครับมาก็เป๋ๆมากระเพกกระเพก แต่พอมาเห็นต้นไม้แล้วก็ ชื่นใจนะครับ ที่เขาตัดหญ้าไปก็ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ หญ้าเขียวปึ๊ดอีกแล้ว นี่ครับ เป็นลูกมาก็พอได้กินนะครับ นะครับ ปีสิบเดือนเองครับ ความสมบูรณ์เขาโอเคอะ ว่านะ เห็นออกอยู่ต้นเดียวนะครับ เพราะว่าต้นนั้นนี่เมื่อก่อนปลูกต้นนั้นเนี่ยจะโตกว่าเพื่อนเลย แต่หลังๆมานี่พวกต้นอื่นก็จะโตตามมาก็แซงหน้าเขา โคนก็จะใหญ่นะครับ อืม นี่ครับดู ว่าภายในภายในสิ้นปีนี่ ผมว่าน่าจะเริ่มแทงช่อดอกออกมา เยอะอยู่ นี่นะครับ ผมว่าจะเอาเคมีมาใส่อยู่นะครับ เอาสูตรสิบห้ามาล่อสักหน่อยครับ งงเลยครับ ปีสิบเดือน แทงช่อดอกออกมาแล้ว อืม ไม่น่าเชื่อ ถ้าว่าเราเอาต้นใหญ่มาปลูกว่าไปอย่างหนึ่ง อันนี้เราเอาต้น มีใบแค่สามใบเอง เขาเพิ่งเริ่ม แตกใบเอง ผมเอามานะ ต้นเล็กๆเองครับ เราไม่ได้ปลูกต้นใหญ่ นี่นะครับ ต้นนี้ออกก่อนเพื่อนเลย โคนก็ไม่ใหญ่เท่าเหมือนอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ นี่ครับ ปีสิบเดือนนะครับ นี่ครับ ปีสิบเดือน แทงช่อดอกเฉยเลย โอ้ สุดยอด โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ่ายให้เพื่อน ได้ดูมะพร้าวน้ำหอม ผมไม่รู้เลยครับมันเขาออกดอกนะครับ นี่ครับ เนี่ยได้เจอพร้อมๆกันเลยครับ เซอร์ไพรส์เลยครับ ปีสิบเดือนนะครับมะพร้าวแทงช่อดอกออกมาแล้วครับ โอ้ชื่นใจเลยครับแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมให้เพื่อนๆได้ชมมะพร้าวน้ำหอมผมนะครับ อายุ หนึ่งปีกับอีกสิบเดือนนะครับ แทงช่อดอกแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ